สวัสดีครับผมสำหรับวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับได้รถเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับวันนี้ตัวนี้เป็น หนึ่งศูนย์ครับ เกียร์เป็นหกหกนะฮะคันนี้ เครื่องเป็นหนึ่งศูนย์ท้ายหนึ่งศูนย์เกียร์หกหกนะครับเพิ่งได้เข้ามาใหม่ครับ คันนี้ครับ สภาพตามรูปที่เห็นเลยนะฮะ สวยๆเดิมๆแห้งๆแบบนี้ครับ นะครับผม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ถ่ายไปชมครับนี่นะฮะ <laughs> พอดีพี่ๆน้องๆกันมาจากหนองบัวลำพูนะฮะจะมาดูรถเดี๋ยวให้ แกลองชมดูรถดูกันนะครับ อันนี้ครับผมพอดีจังหวะเหมาะครับวันนี้ เสี่ยแกมาจากหนองบัวลำพูนะฮะมาชมรถครับ หาพอเดียวอยู่นะฮะ
เลขเครื่องยนต์ เอส อี ใช่ไหมครับ เอส อี หนึ่งหกศูนย์แปด สี่
ช่างป้อมช่างป้อมเช็คเช็ค
ช่วยผม
เช็คก่อน
ช่วยผมดูหน่อย
เดี๋ยวช่าง ครับ
อ่ะพี่พี่ดูดูในเนี้ยเดี๋ยวผมบอกบอกไอ้ตัวเลข
อ่า
อ่าอ่าอันอันนี้ตัวรถ
เครื่องให้ให้ให้ดูครับครับ
ตัวรถ
อ่ะหมายเลขเครื่องนะ เอส อี
เอส อี
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
แปดสี่แปด
แปดสี่แปดตรงครับ
อ่ะ
นี่ฮะเช็คเลขเครื่องก่อนนะครับเลขเครื่องเลข
เกียร์
เกียร์
เกียร์นะฮะ
อี เอ ใช่ไหม
B B A
ถ้าเช็คเลขเครื่องนี่แสดงว่าสนใจนะครับ
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
สามสาม
สามสามถูกครับ
แสดงว่ารถดูภายนอกแล้วโอเคนะครับผ่าน
โอเคตรงแล้ว
ถูกแล้วครับ อ่ะลองขับได้เลยครับเสี่ยลองขับลองดูนะฮะว่าถูกใจไหมนะครับ
พี่เดี๋ยวผมลองเช็คน้ำนิดนึง
น้ำน้ำไม่มีช่างป้อม
อ่า โอ้มี
มันมีตัวโดดอยู่
อ๋อมันมีตัวโดด แหมฟุกเลยได้ได้รถดีสภาพดี ก็ไปสองคันเลยครับ
เจ๋วแล้วครับหูนี้ ยอดมาก
เดี๋ยวลองขับดูนะฮะเดี๋ยวถูกใจหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
เล็ก
สำหรับคันนี้เราขายแบบตามสภาพเลยนะครับผม ที่มาลงเมื่อสักครู่นี้ฮะจังหวะเหมาะเลยครับ ที่แกมาจาก หนองบัวลำพูนะฮะ ไม่ใช่สิฮะมาจากชลบุรีครับบ้านอยู่หนองบัวลำพูมาทำงานอยู่ชลบุรีนะครับ เปิดต้องการหารถไถนะฮะ โอ้ขับขับผิวมากเลยนะฮะ เป็นไงครับพี่ดูแล้วเป็นไง ถูก
ยอดครับพี่
ถูกใจไหม
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจนะคันนี้นะ นี่เดินทางมาจากชลบุรีใช่ไหมฮะ
ครับ
บ้านอยู่ชลบุรี
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูนะ
ครับ
เดี๋ยวรถคันนี้ไปใช้ที่หนองบัวลำพูนะ
ครับ
อืมครับผม
ครับสุดยอดมากอูนี้
แล้ว <laughs>
รับประกัน
มาขอบคุณมากๆนะครับที่ความเชื่อมั่นเรานะฮะเดี๋ยวจะทำสัญญาเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ ครับเอาเลยครับ
อ๋อครับผมขอบคุณมากๆครับครับผมเสียให้ร่ำให้รวยเลยนะฮะ
ครับ สาธุ
ครับมาแล้วครับ อันนี้เป็นลูกชายเจ้าของนะครับลูกชายคนซื้อ
ถ้าราคาประมาณนี้นะ มีห้าคันเอาห้าคัน
ครับผมมาขอขอบคุณนะฮะคันนี้ขายไปสองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ นี่ฮะ นี่ครับคนซื้อครับผม เป็นไงพี่ถูกใจไหมคันนี้
ครับถูกถูกใจครับ
ถูกใจนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวตกลงทำสัญญากันเลยนะวันนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วได้จัดส่งกันนะครับส่งไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อืมครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่ความไว้วางใจและเชื่อมั่นในอู่ของเรานะฮะ
ขอบคุณครับ
ครับผม จับเครื่องหายมาร่วงนะครับนี่ครับ อันนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ปิดคลิปนะครับเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อารับร่ำรวยนะครับคุณซื้อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ